ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์กิ่งอีซูซุนวนครค่ะวันนี้อยู่กับสองคันนี้เลยเป็นรถสี่ประตูตัวเตี้ยของเรานะคะเรียกได้ว่าเหมือนกันมากๆเลยค่ะแตกต่างกันที่อันนี้จะเป็นเดิมๆอันนี้จะเป็นชุดแต่ง S-Sporty เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ารู้ไหมว่ามีจุดแตกต่างกันบ้างแล้วเพิ่มอะไรกันมาบ้างค่ะชมกันเลยสำหรับคันนี้เป็นเดิมๆนะคะราคารถอยู่ที่แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่า ระหว่างตัว Cab Four นะคะตัวนี้เดิมๆมีอะไรกันบ้างนะคะกระจังหน้าจะเป็นยูโรห้าทั้งหมดแล้วก็จะเป็น สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะนี่กระจังหน้าจะตัดด้วยสีดำตัดด้วยสีดำนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กทองสิบหกเดิมๆจากโรงงานค่ะ มีโลโก้ Cab Four นะคะที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะตัวนี้ เบ้ามือจับค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเราไปแบบเร็วๆเลยเนาะ ด้านหลังนะคะ กล้องขนาดถอยหลังจะ built-in มากับเบ้ามือจับ แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ ตัว L ในเกรด L นะคะเขามีการชูท้ายมาให้นะคะ เราไปดูภายในกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ หน้าจอของเกรด L เนาะขนาดจะอยู่ที่ แปด นิ้ว รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้นะคะ ปรับแอร์ของเขาจะปรับแอร์แบบนี้เนาะ มือหมุนแบบนี้เลยค่ะ แอร์น้ำยาแอร์พัดลมแอร์ก็คือปรับได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์แบบ หก speed นะคะ ถ้าเข้าเกียร์ R เกียร์ถอยให้เรายกวงแหวนขึ้น แล้วดันไปที่เกียร์ R ก็คือข้างหน้าเกียร์หนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ของเขานะคะจะเป็นการปรับเบาะข้างๆสามารถปรับได้นะคะ ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะในเกรดของเกรด L นะคะ เกรดเบาะผ้าแบบนี้เลยค่ะ ลายพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังก็สามารถแจ้งเซลล์ได้เช่นกันนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะด้านข้าง ค่ะด้านสองนะคะ ของเขานี่ว้าวมากให้ที่ชาร์จแบตแบบตัวใหม่ไดซีมาเลยค่ะไดซีนี่นะคะ เราสามารถชาร์จแบตได้เลยสบายมากเลยค่ะ ให้ความสะดวกสบายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวชุดแต่งกันค่ะดูกันเลย สำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของ S Sporty ทั้งคันเลยค่ะ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ นี่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะสเกิร์ตด้านหน้านั่นเองนะคะ ด้านข้างเขาจะมีสเกิร์ตมาให้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างสติกเกอร์ แล้วก็ตัวครอบตรงนี้นะคะ เป็นของ S Sporty ทั้งหมดเลยนะคะ ข้างบนมีมาให้นะคะอ่ะ แล้วที่สำคัญคือคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกแม็กเองได้นะคะสำหรับลูกค้าคันนี้ก็เลือกเป็นลายเวลนะคะดำแดงแบบนี้เลยค่ะ มีสติกเกอร์นะคะ S S Sporty นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะ ค่ะ ต่อเลยค่ะ มาด้านหลังเลยค่ะ สำหรับตัว S-Sporty ชุดแต่งคันนี้นะคะ เดิมทีในเกรด L อะค่ะ ของเขาจะมีกันชนมาให้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว S-Sporty เขาต้องใส่ตัวกันชนตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะกันชนเดิมนะคะ เราจะคืนให้ลูกค้านะคะ ก็คือมีการถอดกันชนเดิมแล้วก็คืนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ของเขาเนี่ยสังเกตได้เลยนะว่าของเขาจะมีสติกเกอร์รอบคันเลยเนาะ สปอยเลอร์นะคะ ข้างบนก็คือมีมาให้ในชุดเลยค่ะ ส่วนข้างในก็คือจะเป็นเหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับโปรคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าผ่อน หมื่นเก้าพัน สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นจากกิ่งก่อนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ หก นะคะ อยากดูรุ่นไหน อยากชมรุ่นไหน ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย